บอกว่าชอบคนแก่ชอบอะไรที่เป็นป๋าๆเนาะเออ นึกว่าถ้าสมมุติได้อันผัวคนแก่แล้วน่ะคิดว่าจะไม่ต้องทำอะไร มีแต่เขาตามใจหมดเออเออที่ไหนได้ <laughs> มันเฒ่ามาได้คั่วขี้คั่วเงียวก่อนอีกเออนะได้ดูแลมัน <laughs> บอกว่าให้แม่บ้านทำเพิ่นว่าได้เออถ้ารวยระดับนั้นนะเขาไม่มาเลือกคุณหรอก <laughs> เอออีหลี นะ ค่ะรุ่นนี้ ต้องร้อยไหมถึงจะเอาอยู่ใช่ไหมร้อยไหมมาอีกแล้วเด้อ <laughs> ตัวเลือกความสวยความงาม <laughs> โอ้ต้องถามเออ ฉีดจนหน้าเงาแล้ว เอาถ้าฉีดนะหน้าจะเงาเหรอคะ เออเอาผู้เฒ่าแฮ่งได้ทำงานหนักเพิ่มแม่นบ่แม่เพ็ญศรีก็ข้อยก็คิดจั่งซั้นเด้อเดี๋ยวนี้น่ะเออ <laughs> เพิ่นว่าถ้ามีป๋าน่ะป๋าก็จะมีแม่บ้านไว้ให้ดูแลเราอะไรอย่างงี้เดะเออนะ สิมีซั้นบ่แบบนั้นต้องรวยมหาศาลเด้ต้องมีคนใช้น่ะแม่นบ่เออนะ ต้องทำให้และต้องใช้เวลามากกว่าหนุ่ม หนุ่มๆเยอะค่ะป้ายืนยันว่าซั่นคุณชอบคนชอบเที่ยวเนาะ เจ้าก็ได้แฟนอายุมากกว่าใช่ไหมคะ ต้องใช้เวลามากกว่าหนุ่มหนุ่มๆเยอะว่าซั่นเด้ยืนยันนั่นเด้เออ <laughs> ต้องไปรีแพร์ทั้งป๋าทั้งหนูเด้ <laughs> ใช่ คนแก่เขาต้องการคนเอาใจ สิให้เขามาตามใจเธอ ฝันติว่าซั่นเดเออพี่ซิโร่ว่า <laughs> เธอโหยหาแบบนั้นเออก็ขอให้ได้ซั้นดอกเด้อเนาะแม่นบ่ <laughs> เออ อืม ไหมเย็บกระสอบติว่าซั่นเดะ เออแต่เขากับป๋าอีเฒ่าอยู่บ้าน ไปหาเด็กอยู่ว่าซั่น จ้าเออเดี๋ยวหนูอ่านคอมเมนต์ซ่าแม่นบ่ย้านได้เปลี่ยนแพมเพิร์สให้มันติ <laughs> ปานนั้นแล้วเออสิเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้กันก็ปานนั้นแหล้วเนาะเออแม่นบ่50 60โย่จักหน่อยก็70แม่นบ่เออ <laughs> เออคนเราอะเออสังขารมันจะอยู่ได้ขนาดไหนพี่น้อง โอ้ ป๋าก็ต้องดูด้วยว่าป๋าไหนนะป๋าแบบรวยจริงหรือเปล่าหรือป๋ายังไงเนาะค่ะ ค่ะพี่เปียกปูนสวัสดีจ้าเออ เราสั่ง คุณสวัสดิ์นะคะ เราสั่งฝัน โอ้อ่านบ่ออก <laughs> ค่ะ คุณสุธารัตน์นะ ถ้ารวยเขาจะเอาอายุ15-16 ปีพุละเออหนูก็ว่าน่ะแหล้วคันว่ารวยปานนั้นว่าเป็นป๋ามีคนใส่มีคนนั่นมีแม่บ้านให้จั่งซี้เขาบ่หันมาเหลียวเบิ่งเฮาดอก <laughs> อันใดก็คือมือสองพร้อมนะเออบ่แม่นแกะกล่อง <laughs> แม่นบ่ล่ะเออบ่แม่นผู้สาวซิงซิงแกะกล่องนะจ๊ะมือสองพร้อมแล้วเด้ความหมายน่ะนะเออสองก็คือเฒ่าแล้วจ้า40บวกบวกบวกแล้วนะเออใครสิมาเหลียวเบิ่ง ป่าทางไหนสิมาเหลียวเบิ่งเออนะ <laughs> โอ้ยเออนะฝันเฟื่องเรื่องนี้ค่ะ <laughs> คุณยาฮาเล่ เนาะเออถ้าหัวหน้ากัน ถ้าหัวน่ะหน้ากะหนา ถ้ารวยสิเอาแบบใดมาเลี้ยง ถ้า พี่อ้อม ถ้าหัวหน้ากะหนา ถ้ารวยสิเอาแบบใดมาเลี้ยง อยากได้นู่น อยากได้นี่ ไม่ดูสภาพตัวเอง สภาพไม่น่าเลือกได้นะ <laughs> เขาเลือกได้ โอ๊ยเนาะ ค่ะ เศรษฐีผู้มั่งคั่งจะเอาเงินฟาดหัวป๋าหรือจ๊ะ เออ นะ <laughs> เออ เศรษฐีผู้มั่งคั่งจะเอาเงิน เออ ถามว่าจั่งใด <laughs> ถาม ข้อยอ่านบ่ออก ข้อยอ่านบ่เข้าใจ เออกล้าเนาะสภาพแบบนั้นยังอยากได้ป๋าว่าซั่นหวังรวยแบบทางลัดว่าเถาะเออเพิ่นอยากเพิ่มพูน ทรัพย์สินสินทรัพย์เจ้าของจ้าเออนะเออมั่งคั่งอยู่แล้วก็อยากให้มั่งเป็นเศรษฐีอยู่แล้วอยากเป็นมหาเศรษฐีจ้าบาดนี้นั่นน่ะ อย่าฝันผัวเก่าดีแล้ว <laughs> ผัวเก่ามันเด็ก คอยเอาใจคอยตามใจ ค่ะพี่เลิฟ เบิ่งทุกมุมแล้ว หาความงามบ่เจอ โอ้ยเขาก็มีแหละมุมงามของเขานะ <laughs> ของคุณ เขา แก่ไทยหรือแก่ฝรั่งคะ ของคุณเขาแก่ไทยเขาแก่ไทยค่ะ คุณคนอ่านคนคุณ <laughs> คนชอบเที่ยวนะคะ เขาแก่ไทยค่ะ50อัพเขาบอกอย่างนี้ค่ะ พาป่าขี้ลืมไง สะกิดแล้วลืมสะกิด อีกไง เอาเผื่อป่าขี้ลืมไง อือย่ามตัวจังสี่เนาะ เออย่ามตัวย่ามหยังโอ้ยหลอกง่าย เออป๋าปั๊มปั๊มเปอๆแล้วเนาะสมองแบบอยากอัลไซเมอร์อะไรแบบนี้แล้วเนาะอายุเยอะแล้วเนาะเออนะ แต่ว่าเอาเด็กนี่มันรู้ทันใช่ไหม มันทันเกมเด้สะเด็กหน่อยเนาะเออมันบ่เออ ค่ะ อีหนูไปขึ้นเขาให้ป๋าดูหน่อย <laughs> นอกจากมันจะเล่นของพุละว่าซั่นบ่ <coughs> เออ เขาว่าเขาเลือกได้ <laughs> เอาอาจารย์ใดมาเล่นก็บ่ได้ดอก <laughs> สิว่าสิเล่นของก็ได้สิเล่นอันตัวใดล่ะ ระดับป่าลิ้นพันกัน <laughs> หนูหิวข้าว <laughs> สารภาพ <laughs> หิวข้าว ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนี่ ค่ะ เขางามลึก ต้องเบิ่งคักๆเขาเรียกงาม เขาเรียกงามหมด <coughs> คนงามหมด มดน่ะนะมดตัวน้อยๆนั่น คือจะต้องเพ่งเล็งถึงจะเห็นความงาม นะ บางคนงามช้างนะ มองไปสะดุดปุ๊บงามเลย เขาเรียกงามช้าง อันนี้เรียกงามมด เออ เขาน่ะงามหมด งาม งามแบบว่างามลึกงาม <laughs> งามลึกลับบ่ <laughs> เออ นะ ตรงทางตาเบิงเด้จะสิเห็นความงามจ้ะสาวงาม500งามลึกๆ <laughs> ฉันจะสวยฉันเลือกได้ <laughs> เออ เออ จ้า ฉันสวยฉันเลือกได้จ้า หิวข้าวด้วยป่ะนี้ <laughs> อืม เออ อาจสิมีคนตกหลุมรักก็ได้เจ้เออ นั่นล่ะ รักเพราะอะไร ค่ะ คุณหวานหวานนะคะ บ่ต้องย้านดอก เออ ต้องย้านดอก ก็ผมสนับสนุนทุนให้เมีย <laughs> เออ อ๋อ ลุงก็ขึ้นเหรอ ค่ะ